พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ เก้าสามหก ขันธ์ที่ห้า ปาติโมกขถปนขันธกะ เรื่องพระอานนทเถระ โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ปราสาทของมิคารมารดา ในบุพพาราม เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น เป็นวันอุโบสถสิบห้า ค่ำ พระผู้มีพระภาคมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมประทับนั่งอยู่ จึงท่านพระอานนท์เมื่อล่วงเข้าราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว ลุกจากอาสนะห่มผ้าเฉียงบ่า ประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ล่วงเข้าราตรีปฐมยามผ่านไปแล้ว ภิกษุสงฆ์นั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคทรงนิ่งเสีย แม้ครั้งที่สอง ท่านพระอานนท์เมื่อล่วงเข้าราตรีมัชฌิมยามผ่านไปแล้ว ลุกจากอาสนะห่มผ้าเฉียงบ่า ประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ล่วงเข้าราตรีมัชฌิมยามผ่านไปแล้ว ภิกษุสงฆ์นั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าข้า แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคก็ทรงนิ่งเสีย แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอานนท์เมื่อล่วงเข้าราตรีปัจฉิมยามผ่านไปแล้ว อรุณขึ้นราตรีสว่างแล้ว จึงลุกจากอาสนะห่มผ้าเฉียงบ่า ประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ล่วงเข้าราตรีปัจฉิมยามผ่านไปแล้ว อรุณขึ้นราตรีสว่างแล้ว ภิกษุสงฆ์นั่งอยู่นานแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าข้า ดูกร อานนท์ บริษัทไม่บริสุทธิ์ ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะคิดว่าพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ว่า ดูกร อานนท์ บริษัทไม่บริสุทธิ์ ทรงหมายถึงบุคคลไรหนอ ที่นะทีนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะมนสิการกำหนดจิตภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ด้วยจิตได้เห็นบุคคลผู้ทุศีล มีธรรมลามก มีความประพฤติไม่สะอาด น่ารังเกียจ ปิดบังการกระทำไม่ใช่สมณะปฏิญาณว่าเป็นสมณะมิใช่พรหมจารี ปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารี เน่าภายในโชกชุ่มด้วยกิเลส ผู้เศร้าหมองนั้นนั่งอยู่ ณ ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ครั้นแล้วจึงเข้าไปหาบุคคลนั้นได้กล่าวไว้ว่า ลุกขึ้นเถิด ท่านพระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นท่านแล้ว ท่านไม่มีสังวาสกับภิกษุทั้งหลาย แม้ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวอย่างนี้แล้ว บุคคลนั้นก็ยังนิ่งเสีย พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้าเจ้าพระแม่หนิงศิวลีรัศมีโชติหรือพระแม่อือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าสามเจ็ด ค่ะ